สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการพัฒนาตนเองแล้วก็จิตวิทยาด้วยค่ะ
ครับผม
จากเนื้อหาที่ว่าด้วยการไขรหัสใช่ในใจคนอะค่ะ ด้วยหลักการโน้มน้าวใจของดรโรเบิร์ต ชัลดินี่อะค่ะ
อ๋อครับ ของดรชาดินี
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย อะไรคือกลไกที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจ การตอบตกลงหรือว่าเอ่อการคล้อยตามของพวกเรากันแน่นะคะ
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าดรชาวดินีเนี่ยเขาใช้เวลาศึกษาเรื่องพฤติกรรมมนุษย์นี่ โอ้โห นานกว่า สามสิบห้า ปีเลยนะครับ
โหนานมาก
ใช่ครับ แล้วก็เอ่อสิ่งสำคัญที่เขาค้นพบเนี่ยคือโดยธรรมชาติแล้วนะครับ มนุษย์เราเนี่ยมักจะใช้สิ่งที่เรียกว่าทางลัดทางความคิดนะครับ หรือ heuristic
ทางลัดทางความคิด
ครับผม ในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะเวลาที่เรามีข้อมูลเยอะๆ หรือว่ามีเวลาน้อยๆ ในการตัดสินใจอะไรแบบเนี้ยครับ มันเหมือนเป็นกลไกอัตโนมัติเลย แบบคลิกหวือ
คลิกเวอร์ <laughs>
ครับครับพอเจอตัวกระตุ้นบางอย่างปุ๊บเราก็ตอบสนองไปเลยแทบไม่ต้องคิดวิเคราะห์ละเอียดเลยครับ
โอ้โห คลิกหวือ ฟังดูเหมือนเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติจริง ๆ นะคะ เหมือนมีปุ่มลัดในสมองเราแบบว่าทำให้ตัดสินใจเร็วขึ้น ในโลกที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดแบบนี้
ใช่เลยครับ
แล้วหลักการสำคัญสำคัญที่ดรชาวดินีค้นพบเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างคะ ที่พอจะเอ่อช่วยให้เราเข้าใจกลไกพวกนี้ได้ชัดขึ้น
ครับ จริงๆ มีหลายหลักการที่แบบทรงพลังมากๆ นะครับ อย่างแรกเลยที่คนพูดถึงบ่อยๆ ก็คือ หลักการตอบแทนครับ reciprocity
หลักการตอบแทน
ใช่ครับ หลักการนี้คือเอ่อเรารู้สึกเหมือนเป็นหนี้บุญคุณนะครับ แล้วก็อยากจะตอบแทนเวลาที่มีใครให้อะไรเราก่อน
อ๋อ
ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับ เช่นอาจจะได้รับของขวัญเล็ก ๆ น้อยๆ จากองค์กรการกุศล หรือว่าแค่การช่วยเหลือเล็ก ๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน
อือฮึสังคมทั่วไป แต่มันเป็นเหมือนแรงขับทางจิตวิทยาจริง ๆ เนาะ
ใช่ครับ ใช่ เหมือนเวลาเพื่อนช่วยเราเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ เราก็รู้สึกแบบ เอ๊ะ อยากหาโอกาสช่วยเขากลับจังเลย อะไรแบบเนี้ย
นั่นแหละค่ะ แล้วมีหลักการอื่นอีกไหมคะ ที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเชื่อมโยงกับการพัฒนาตัวเองได้ด้วย
มีครับ อีกหลักการที่ส่งผลมาก ๆ เลยคือ หลักการผูกมัดและความสอดคล้องครับ commitment and consistency
ผูกมัดและสอดคล้อง
ครับ หลักการนี้อธิบายว่าคนเราเนี่ยมีความต้องการที่จะทำตัวให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองเคยพูดไปแล้ว เคยเชื่อหรือเคยทำไปแล้วในอดีต
อ๋อค่ะ
แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตามนะครับ การเริ่มต้นด้วยการให้คำมั่นสัญญาเล็ก ๆ น้อย ๆ เช่นอาจจะแค่กดไลค์เพจที่สนับสนุนแนวคิดบางอย่าง หรือลงชื่อในคำร้องง่าย ๆ เลยแบบนี้ครับ
อื ม
ภาพลักษณ์ตัวเองให้ดูเป็นคนแบบ คงเส้นคงวาไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ มันเหมือนการค่อยๆ สร้างตัวตนหรือพฤติกรรมของเรา ผ่านการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ ว่ากำลังทำตามหลักการนี้อยู่
ครับผม
มันทำให้เห็นเลยว่า การตัดสินใจเล็ก ๆ แต่ละวันนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ แล้วหลักการที่เอ่อเพิ่งมีการพูดถึงเพิ่มเข้ามาล่าสุดอย่างหลักการความเป็นพวกเดียวกันหรือ Unity ล่ะคะ อันนี้เป็นยังไงคะ
อ๋อครับ หลักการความเป็นพวกเดียวกันหรือ Unity นี่เป็นหลักการที่ เจ็ด ที่ดรชิลดินีเขาเพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ หลักการนี้จะเน้นไปที่พลังของความเป็นพวกเรานะครับ
พวกเรา
ครับ คือการมีอัตลักษณ์ร่วมกัน หรือความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบความผูกพันในครอบครัว คนที่มาจากบ้านเกิดเดียวกัน
อือฮึ
หรือเชียร์ทีมกีฬาเดียวกัน หรืออาจจะมีเป้าหมายในชีวิตคล้ายๆกัน อะไรทำนองนั้นครับ
ค่ะ
การรู้สึกถึงความเป็นพวกเดียวกันนี่โอ้โหทรงพลังมากนะครับ มันทำให้เราเปิดใจรับฟัง แล้วก็คล้อยตามอิทธิพลจากคนในกลุ่มนั้นได้ง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลย
จริงด้วยค่ะ
และที่สำคัญคือหลักการ Unity เนี่ยยังช่วยเสริมพลังให้หลักการอื่น ๆ ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกด้วยครับ
ฟังดูแล้วการทำความเข้าใจหลักการเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องการไปโน้มน้าวใจคนอื่น หรือการตลาดอย่างเดียวเลยนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มันคือเครื่องมือที่แบบทรงพลังมาก ๆ เลย ในการเข้าใจตัวเองด้วย ช่วยให้เรารู้เท่าทันเวลาที่เราอาจจะถูกอิทธิพลเหล่านี้ชักจูงไปโดยไม่รู้ตัว
ถูกต้องครับ
ซึ่งอันเนี้ยแหละคือหัวใจสำคัญของการพัฒนาตนเองให้เราตัดสินใจได้รอบคอบขึ้น
ใช่เลยครับ การตระหนักรู้หรือ awareness ถึงกลไกทางจิตวิทยาเหล่านี้แหละครับ คือด่านแรกเลย แล้วก็เป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดจากการถูกชักจูงไปในทางที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ
คำถามกับตัวเองบ่อยๆ ครับ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าถูกเร่งเร้า
เช่น
เช่น พวกข้อเสนอที่มีเวลาจำกัด หรือบอกว่าสินค้าเหลือน้อยเต็มทีแล้ว อะไรแบบนี้ครับ หรือเวลาที่มีคนที่เรารู้สึกว่าเขามีอำนาจ มาแนะนำอะไรบางอย่าง
อ๋อ ค่ะ
ลองหยุดถามตัวเองสักนิดหนึ่งครับว่า เอ๊ะ เราต้องการสิ่งนี้จริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่การตอบสนองต่อหลักการทางจิตวิทยาบางอย่างที่มันกำลังทำงานอยู่
เป็นการเอาความเข้าใจด้านจิตวิทยามาใช้เพื่อเพิ่มความสามารถในการตัดสินใจอย่างมีสติ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ข้อคิดที่เราอยากจะฝากให้ลองนำกลับไปขบคิดกันต่อก็คือ ลองสังเกตดูนะคะว่าในแต่ละวันเนี่ยมีสถานการณ์ไหนบ้างที่เราอาจจะกำลังใช้ทางลัด ทางความคิด หรือหลักการเหล่านี้ในการตัดสินใจโดยไม่รู้ตัว
อืม น่าคิดครับ
แล้วเราจะนำความเข้าใจที่ได้เรียนรู้วันนี้ ไปปรับใช้เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้คนรอบข้าง อย่างมีจริยธรรมแล้วก็สร้างสรรค์ได้อย่างไรบ้างคะ
หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ